ความรู้เนี่ยที่มันเป็นการเรียนรู้ มันเป็นการเรียนรู้ด้วยทฤษฎีหรืออะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้เด็กอนุบาลก็รู้ได้ เหมือนกับที่เขาท่องกันเยอะแยะมากมาย อริยสัจสี่ มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มันก็สอนกันมาตั้งแต่ในระดับประถมอะ เยอะแยะ อริยสัจสี่แปลว่าอะไร คืออะไรบ้าง ท่องได้มากมาย ทำไมคนจะไม่รู้เรื่องไตรลักษณ์ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แม้กระทั่งเรียนสูงขึ้นมาหน่อย เป็นทฤษฎีในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทก็ตาม ทุกทุกทฤษฎี ทุกทุกความรู้ที่เป็นตัวหนังสือ มันไม่ได้แปลว่าเมื่อคุณรู้ทฤษฎีแล้ว คุณจะทำได้ปฏิบัติได้ เรื่องของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเน้นย้ำในเรื่องของการปฏิบัติ ในการปฏิบัติเพื่อเข้าถึง เข้าใจและเข้าถึง และมีการปล่อยวางได้ด้วยตัวมันเอง ไม่ใช่เกิดการกระทำไปละไปวางอะไร ไม่ใช่เกิดการตัดขบวนการของอะไรใดๆ มันจะเกิดขบวนการรู้เองด้วยตัวเองแล้วก็เห็นด้วยตัวเอง แต่ไม่ได้ตัดไม่ได้ละ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อคุณมีวิชา มีความรู้ที่มากกว่าความไม่รู้ มันจะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆ และไม่ได้มีการตัดตรงไหนขั้นตอนใดเลย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าความรู้ที่มีมากมาย อย่าเอาไปลักลั่นในการตัดนั่นตัดนี่ เพราะทำแบบนี้มันถึงจะทำให้กระบวนการนี้หายไปอะไรต่างๆ นั่นคือคิดเอา ดั้นด้นเอา เพราะตัณหา เพราะอยากเข้าใจ ตอนที่เข้าใจมันก็เข้าใจมาด้วยการคิดใช้สมอง ใช้สมองในการคิด และสุดท้ายก็มาหนีสมอง ไม่ให้เข้าไปในสมอง ใช้สติในการหนีออกจากสมอง ออกจากความคิดปรุงแต่ง มันลักลั่นกันอยู่แบบนี้ หาจับต้นชนปลายไม่ได้ ต้นทางบอกว่ามีใช้สมองในการคิดเห็นว่าต้องตัดตรงนี้ แต่สุดท้ายปลายทางก็มาบอกว่าอย่าไปใช้สมอง เพราะจะต้องออกมาจากสมอง มีที่อยู่ที่ใหม่ให้ตัวรู้ ให้สติมันได้ออกมารู้ข้างนอก มันได้อยู่ข้างนอก มันจะได้ไม่ต้องมาใช้สมอง ไม่ต้องมาขุ่นมัวกับสมอง นี่ไง คุณทำทุกขั้นตอน ทำตั้งแต่รู้ก็ใช้สมอง ในการเอามานั่งตัดอะไรต่างๆก็ใช้สมอง เสร็จแล้วต่างๆ แล้วพฤติกรรมมันก็เลยเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ความรู้เหล่านี้มันไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมสันดานได้เลย เพราะมันไม่มีการขัดเกลาอะไรใดๆทั้งนั้นเลยอะ มันจะเป็นผลสำเร็จได้ยังไง มีแต่การลักลั่นบรรลุธรรม